Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะลูกในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาอังกฤษใน Extra and Friend three Module three Lesson sixนะคะอ่าในยังอยู่ในเนื้อเรื่องของ At Home อยู่นะคะลูก เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูใน Lesson sixนะคะว่าหนังสือเล่มสีส้มกับสีขาวเราเรียนหน้าไหนกันบ้างนะคะลูกอ่าเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหนังสือก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลูกในหนังสือ Extra and Friend threeนะคะในเล่มสีส้ม เราจะเรียนอยู่ที่หน้า สามสิบสี่ นะคะ Open your book on page thirty-four ค่ะต่อไปเราก็จะไปดูแบบฝึกหัดในเล่มสีขาวนะคะลูกอยู่ที่หน้า ยี่สิบเก้า นะคะลูก Open your book on page twenty-nine นะคะลูกอ่าวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดจากเล่มส้มก่อนนะคะลูกแล้วค่อยจะมาเล่มสีขาวนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ Lesson six Number eleven Read and complete Then listen and check อ่าในข้อที่ สิบเอ็ด นะคะลูกหน่วยย่อยที่ หก เขาบอกว่า read and complete อ่านแล้วเติมคำให้ถูกต้อง then listen and check จากนั้นฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตรวจคำตอบนะคะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อเรื่องก่อนนะคะลูก This is my bedroom. This is my bedroom. Hi, I'm Tom and this is my bedroom. There is a big bed. There is a big bed in my bedroom. It's blue. It's blue. Blue is my favorite color. There is a table and a chair. The table is black and the chair is red. There is a nice lamp on the table. It's yellow. Look at my dog, Rover. He's on the bed. He loves my bedroom. ค่ะหลังจากที่เราอ่านเสร็จแล้วนะคะลูกเราก็จะมาแปลเนื้อเรื่องกันนะคะ เวลาตอบให้นักเรียนดูรูปสัญลักษณ์จากข้อความในเนื้อเรื่องด้วยนะคะ ลูกเขาจะมีรูปภาพให้ด้วยนะคะะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะ This is my bedroom นี่คือห้องนอนของฉัน Hi, I'm Tom. This is my bedroom. สวัสดีทุกคน ฉันชื่อทอมนะ และนี่คือห้องนอนของฉัน There is a big bed in my bedroom. นั่นคือเตียงนอนขนาดใหญ่ของฉันในห้องนอน It's blue มันเป็นสีฟ้านะ หรือมันคือสีฟ้านั่นเองนะคะลูก Blue is my favorite color สีฟ้าเป็นสีที่ฉันชื่นชอบมากที่สุดเลย There is a table and a chair นั่นคือโต๊ะและเก้าอี้ The table is black and a chair is red โต๊ะของฉันนะคะลูก สีดำและเก้าอี้สีแดงนะคะลูก There is a nice lamp นั่นคือโคมไฟแสนสวยของฉันเองนะนะคะ On the table วางอยู่บนโต๊ะ Is yellow มันเป็นสีเหลืองนะ หรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะคะลูก Look at my dog ดูนั่นสิสุนัขของฉัน Rover มันชื่อ Rover นะ He's on the bed โน่นมันอยู่บนเตียงนอนของฉันน่ะ He loves my bedroom มันรักห้องนอนฉันมากเลยนะ อ่ะนะคะ แสดงว่าทอมเป็นคนใจดีไหมลูก ใจดีนะคะ เพราะว่าอะไร อนุญาตให้สุนัขขึ้นไปนอนบนที่นอนได้นะคะลูก อ่ะทีนี้นะคะเด็กๆก็ดูนะคะลูกในแบบฝึกหัดของเรานะคะว่ามีรูปภาพอะไรบ้างนักเรียนก็นำคำศัพท์นั้นนะคะลูกมาเติมซึ่งจะมีทั้งหมด แปด คำตามหมายเลขข้อของแบบฝึกหัดนะคะลูกอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อหาข้างล่างนะคะลูกในข้อ สิบสอง ค่ะ Number twelve talk with your friend อันนี้เขาให้เราฝึกพูดนะคะลูกกับเพื่อนของเรา โดยจะมีรูปภาพมาให้อาอาจจะเป็นคุณครูกำหนดให้หรือนักเรียนมีภาพมาให้เพื่อนดูนะคะอ่ะตัวอย่างเด็กสองคนนี้คุยกันค่ะลูก There is a green bed in my bedroom. There is a green bed in my bedroom. แสดงว่าเขาอธิบายลักษณะอะไรคะลูกอ่าเขาใช้ there is แสดงว่ามีกี่สี มีสีเดียวใช่ไหม เขาบอกว่าเตียงนอนของเขาเป็นสีเขียวนะคะลูก อ่า อยู่ในห้องนอนของเขานะคะ แสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เตียงนอนของเขาเป็นสีเขียวนะคะลูก อ่า ต่อไปนะคะลูก เดี๋ยวเราจะไปดูในตัวอย่างอื่นๆ เช่นกันค่ะ เดี๋ยวครูจะนำภาพมายกตัวอย่างสมมุตินะคะ อ่า อย่างเช่นนะคะ คุณครูมี armchair หรือเก้าอี้ที่มีที่วางแขนหนึ่งตัวนะคะลูก คุณครูก็จะพูดว่า There is a blue armchair in my living room นะคะ อันนี้ก็คือบ่งบอกว่าฉันมีเก้าอี้ที่มีที่วางแขนหนึ่งตัวอยู่ในห้องอะไรคะ อยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการอธิบายบอกลักษณะนะคะอ่ะตัวอย่างอีกอันนึงนะคะลูก ตัวนี้นะคะ อย่างเช่นคุณครูบอกว่า There is a red swing in my garden. There is a red swing in my garden อย่างเช่นสมมติคุณน้อยบอกว่าฉันมีชิงช้าหนึ่งอันหรือว่าหนึ่งตัวอยู่ใน สวนนะคะ อันนี้ก็คือประโยคที่ใช้การเขียน there is แล้วก็บอกลักษณะของสีสิ่งของที่เรากล่าวถึง แล้วก็บอกสถานที่นะคะ เราจะใช้ there is ก็ต่อเมื่อสิ่งของเหล่านั้นมีแค่หนึ่งอย่างที่เรากล่าวถึงนะคะลูก อ่า ตัวนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำลงในสมุดนะคะ ลูกจำนวน สิบ ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งภาพแบบฝึกหัดของข้อ หนึ่งถึงสิบ ใน Talk with your friend ไปให้นะคะ เป็นการบอกลักษณะสิ่งของที่นักเรียนจะต้องอธิบายอาจจะเป็นภาพไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งภาพไปให้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูใน number thirteen นะคะ ว่าเขาให้นักเรียนทำอะไรนะคะ Number thirteen listen play the game อ่า อันนี้นะคะลูกในหน้า สามสิบห้า ของเล่มสีส้มยังไม่จบนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะลูกดูภาพฟังแล้วก็เล่นเกมใช่ไหมคะ แต่ในชั่วโมงเรียนเรานะคะลูกอ่ะอาจจะไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราดูเนื้อหาไปก่อนนะคะลูกอ่ะมาดูเด็กสองคนนี้เขาเล่นเกมอะไรกันนะคะ A พูดว่า where my dogs where my dogs นะคะอ่ะดูในภาพซิเขาถามว่าสุนัขของฉันอยู่ที่ไหนนะคะอ่ะ B ก็เลยตอบว่า is it in the kitchen? Is it in the kitchen? อ่า B เขาก็เลยถามกลับไปว่า มันอยู่ในห้องครัวหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ A ก็เลยตอบว่า no it isn't. No it isn't ไม่ มันไม่ได้อยู่ในครัว ถ้าตอบว่า no it isn't แสดงว่าเขาปฏิเสธนะคะ ลูกว่าไม่ใช่หรอก มันไม่ได้อยู่ในครัว ดังนั้น B ก็เลยถามตอบกลับว่า Is it in the bedroom? Is it in the bedroom? อ้าว มันอยู่ในห้องนอนหรือเปล่านะคะ อ่า A ก็เลยตอบว่า yes it is นะคะ อันนี้ก็คือตอบใช่แล้วมันอยู่ในห้องนอน B ถามตอบกลับอีกค่ะลูกว่า Is it under the bed? Is it under the bed? อ้าว แล้วมันอยู่ใต้เตียงใช่ไหมนะคะ ก็เหมือนเป็นการเล่นเกมถามตอบกันเป็นการเดานะคะลูก อ่ะ เพื่อนก็เลยตอบอะไรคะ Yes it is นะคะ B ตอบว่า yes it is ก็คือใช่แล้วมันนอนอยู่ใต้เตียงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการใบ้คำจากภาพให้เราดู แล้วก็ตอบนะคะลูก อ่า อันนี้ก็ง่ายนะคะสำหรับนักเรียนที่จริงกิจกรรมตัวนี้เราจะเรียนเราจะใช้เรียนในห้องเรียนนะคะ แต่ว่าคุณครูให้นักเรียนแค่รู้ก็พอนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราจำกัดและช่วงนี้อยู่กับในช่วงของเหตุการณ์ของโควิดเนาะ มันก็เลยไม่เหมาะที่จะมาเล่นเกมเหล่านี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดในเล่มสีขาวต่อนะคะลูก ไปกันเลยค่ะ ในส่วนของเล่มสีขาวนะคะลูกใน lesson six นะคะลูกในหน้า ยี่สิบเก้า นะคะลูก number twelve listen and circle yes or no นะคะ ในข้อ สิบสองให้นักเรียนฟังแล้วก็วงกลมคำที่ตอบ yes หรือ no นะคะ ให้นักเรียนนะคะลูกฟังประโยคจากคุณครูนะคะลูกตามหมายเลขข้อนะคะ แล้วก็ดูที่ภาพนะคะ ถ้าภาพไหนใช่แล้วก็วงกลมคำตอบ yes แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็วงกลมคำตอบว่า no นะคะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ Are you ready? พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Number one the dog is on the sofa. The dog is on the sofa. Number two the T V is on the table. The T V is on the table. Number three the ball is under the table. The ball is under the table. Number four the book is under the bed. The book is under the bed. Number five the cat is on the bed. The cat is on the bed. And the last, number six, the lamp is in the cupboard. The lamp is in the cupboard. อ่าทั้ง หก ข้อนะคะลูกเมื่อนักเรียนฟังเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนวงกลมคำตอบด้วยนะคะลูก ต่อไปนะคะแบบฝึกหัดด้านล่างค่ะลูก number thirteen read and fill in the blank นะคะเขาให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้นะคะลูก แล้วก็นำคำศัพท์ที่เราเรียนผ่านมาแล้วเนี่ยมาเติมให้ตรงกับภาพนะคะ ในกรอบสีเหลืองอ่าเห็นเด็กผู้หญิงผมสีบรอนซ์ทองแล้วก็เสื้อสีเขียวไหมคะอ่าเขาเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อเรื่องว่าเขาพูดถึงอะไรนะคะ Hello, I'm Sally and this is our living room. There is a sofa in the room. There is an armchair and a brown bookcase too. There is a table and there is a red lamp on it. Look at my cat, Fluffy. Fluffy is very cute. อ่า นักเรียนฟังเสียงที่คุณครูน้อยออกเสียงไหมคะอ่าคำที่เป็นข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า และข้อ หก นะคะลูก คุณครูออกเสียงไปแล้ว แล้วก็ให้นักเรียนนะคะลูกไปค้นคำศัพท์ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว มาเติมให้ถูกต้องนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ไม่ได้ยากเลยค่ะลูก ในเล่มสีส้มกับสีขาวเนื้อหามีนิดเดียวนะคะลูก แต่อีกสิบข้อที่คุณครูได้บอกไปแล้วนั้นที่เราจะอธิบายลงในสมุดนะคะลูก คุณครูจะเก็บคะแนนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เด็กๆทำงานส่งด้วยนะคะลูก ทั้งที่มาโรงเรียนแล้วก็อยู่ที่บ้านนะคะลูก ค่ะสำหรับวันนี้ครูน้อยก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเพียงเท่านี้นะคะลูก เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงต่อไปนะคะลูก บ๊ายบาย see you again next time.